ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
คันเตรว่า
ไปกาก้า
โอ้เขาผ่านไปแล้ว รอดแล้ว
กูหลอกเล่นนะ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
เฮ้ย no
บราดาริช
ส่งไปมา เพื่อนร่วมทีมบุกทะลวงตรงกลางไปแล้วครับ
กุลิต
อืม
กาก้า
ไป
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
อืม
ดูแล้วเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นัก
โอ้ย มันน่าเสียอีก
แต่ว่า ก็น่าจะล้ำจริงๆแหละครับ
ทีแรกนึกว่าจังหวะการจ่ายกับการวิ่งจะลงล็อกแล้วนะครับแต่กองหลังก็ขยับได้ทันอยู่ดี
ฟานบาสเทน
เอ๊ะ
โรนัลโด
อืม
ฟานบัสเทน
เรียบร้อย
มิลานได้ประตูครับ ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
มิลานขึ้นนำครับมาแล้วตามที่คาดไว้เลย
โรนัลโด กุลิต
เป็นลูกยิงที่คมกริบห้ามพลาดทำประตูได้
เรียบร้อย
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องโวยกองหลังเลยแหละครับปล่อยให้หลุดมายิงแบบนี้ได้ยังไง
เรามาดูสกอร์อีกครั้ง ยิงทิ้งห่างออกไป2-0
เรียบร้อย ออกเลย
เข้าปั๊มได้เร็วจนเป็นบอลทุ่ม
พี่ยอมเบอร์
นี่จะเป็นลูกตั้งเตะจากประตู ผู้รักษาประตูจะออกบอลแล้วครับ ฟานบาสเทน จังหวะนี้เป็นโอกาสของมิลาน นี่เป็นโอกาสอีกครั้งโอกาสมาถึงแล้วโรนัลดินโญ่
นี่
Ci saranno 3 minuti di recupero.
เป็นการเลี้ยงลูกนี้ได้มิลานได้ประตูครับ ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
มาดูอีกมุม
อืม
เป็นเกมที่ครึ่งแรกเริ่มได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งคู่เข้าห้ำหั่นกันเลยครับ จบครึ่งแรกน้ำหา มีศูนย์หน้าทดฟอร์มไม่ออกโดนถอดแล้วครับ
Sostituzione in corso.
เขาก็ดูฟอร์มฝืดมากจริงๆนะครับเกมนี้เลยต้องลองให้โอกาสคนอื่นดูบ้าง
เดี๋ยวมัน
Sostituzione in corso.
ครึ่งแรกอาจจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำแต่เหลือครึ่งหลังที่พวกเขาจะประมาทเลินเล่อไม่ได้ ฟานบาสเทน บอลออกนอกสนามเป็นบอลทุ่มของมิลาน
C'è una sostituzione.
เมสซี่
ฟานบาสเทน
เรียบร้อย
เป็นโอกาสจากฟรีคิก
เหลืองด้วย
โอ้อย่างนี้โดนเหลืองเหรอครับ ยิงได้ใกล้เคียงมากครับ
ก็พยายามยิงดีสุดๆแล้วนะครับลูกนี้ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์พอ มัจจอเร่ มาลดินี
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก ได้โอกาสแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เรียบร้อย
เป็นวันที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลยสำหรับผู้รักษาประตู ทิ้งห่างไปไกลสุดกู่ที่4-0เดอะบรอย โอกาสมาถึงแล้ว โอ้โห น่าเสียดาย
อุ้ย
เมสซี่ยิง
Il gioco è fermo per una sostituzione.
ออกไปนิดเดียวเท่านั้นครับ ยอดเยี่ยมมาก
เมสซี่
เดอะบรอย มันอันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
บราดาริช
มันจะเป็นการทุ่ม
Sostituzione in corso.
จากเกมนี้ต้องบอกว่าต้องยกความดีความชอบให้กับทีมที่พยายามเล่นตามแผนแล้วเก็บชัยชนะไปได้ สกัดได้แบบแม่นยำ เดอะบรอย โอ้เขาผ่านไปแล้ว ส่งไปมา
คันเตรว่า
โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
Il recupero sarà di 3 minuti.
ยังมีเวลาให้ เล่นเพิ่มอีก 3 นาทีในช่วงทดเวลานะครับ โอ้โหยิงลูกนี้บอลตรงตัวผู้รักษา ประตู
C'è una sostituzione.
ได้โอกาสแล้วมิลานได้ประตูครับ นี่เป็นประตูที่2ของเขาในวันนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้
นี่ถือเป็นประตูตอกย้ำเลยนะครับกับการการันตีผู้ชนะในเกมนี้
เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถพลิกเกมได้ บางครั้ง แล้วก็